ทรครับหรือว่าต้นพม่านะครับเอาแล้ว เอาครับเท่ครับลูกนี้ทำไงครับ เอาครับจะแก้ไขยังไงครับยังได้ครับโอ้โห ลูกนี้ต้องได้รับเสียงปรบมือครับลูกนี้ครับโอ้โหนี่แหละครับเสียงปรบมือทั่วสนามแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้โหต้องได้รับเสียงปรบมือเลยครับจากท่านผู้ชมครับถือว่าสุดยอดมากครับ ต้องฟิตมากครับลูกนี้ครับ2-7ครับ เทียนเสือครับ เสือไปเนี่ยตัดซ้ายเอาละครับต้นล่างแล้วครับ ไปหนักๆครับโอ้โหโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่ที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ7-2ครับ เอาละครับทัดเน็ตไปแล้วครับโอ้ลูกเสิร์ฟเอาละครับ ยังไงครับลูกนี้ครับโอ้โหติดเกี่ยวแล้วครับใส่สกอร์หรือเปล่าครับน่าจะไม่รอดแล้วครับ โอ้โหนี่แหละครับเสิร์ฟดีกว่านะครับลูกเสิร์ฟกดดันมากกว่านะครับ8-2ครับ ต้นเสิร์ฟอาเซียนเปิดเอาละครับเท่ครับลูกนี้เตะโดนเกี่ยวไหมครับ เอายังได้ครับยังได้ครับเอาละครับ ลูกนี้ไม่น่ารอดนะครับหน้าเน็ตครับโอ้โห เสียงดังฟังชัดครับ เอาครับยอดเอาละครับต้นทำไงครับโอ้โหเตะแล้วครับโอ้โหแป๊กครับลูกนี้ครับเอาละครับแต้มขยับแล้วครับ เจ้าบ้านครับจะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ3-8ครับ เอา เปิด ลุกขึ้นมาครับเตะแล้วโอ้ยเตือนเกี่ยวเอาละครับยังอยู่ยังเถียงครับยังมีเถียงครับเตะ โอ้โห เอาละครับ เกือบเกี่ยวได้ครับลูกนี้ครับ
3
8-3
แต่ว่าได้ยินว่าสาธรยังไม่เอาเลยเหรอ
ครับ ลากเลยนะครับ ให้พุทธบูชาเอาแล้วครับโดนเกี่ยวครับได้ไหมครับไม่ได้3-8ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อยู่ที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับเอาแล้วครับเปิดเอายกไปไหนครับตรงนี้ครับโอ้โห เอาแล้วครับ เกมนี้ต้องยื้อนะครับใครจะพลาดก่อนกันนะครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟครับ4-8ครับเอาแล้วครับไล่ขึ้นมาทีละแต้มแล้วครับตอนนี้อยู่ที่4แล้วเปิด ยกขึ้นมา เอาแล้วครับ5-8แล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับตะกร้อเดินสายนะครับเอาแล้วครับ ฝั่งนี้ล็อกฝั่งนู้น8นานแล้วครับ5-8ครับฝั่งนู้นโดนล็อกตายแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนเกี่ยวไหมครับโอ้โหเกือบเกี่ยวได้ครับตรงนี้8-5ครับเอาแล้วครับ ต้นเสือครับอยู่8นานแล้วครับฝั่งนู้นครับแต้มไม่ขยับเลยครับเอาแล้วครับ เฮ้เอาแล้วครับยากนะครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ต้องมีความฟิตสุดๆนะครับลากจากหัวเสาฝั่งหนึ่งไป ข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้โห ต้องวิ่งอะไรไปปาดครับโอ้โหต้องฟิตมากครับนี่แหละครับ สำหรับซุปเปอร์เทพุทธบูชานะครับนี่ ไปไหนครับตรงนี้ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ไม่น่ารอดนะครับเอาโดนเกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับเป็นแต้มแล้วซันแบ็กโอ้โห ลากไปเข้าครับเกี่ยวได้ครับ โอ้ลากไปฝั่งไม่ถนัดก็เลยเล่นยากนะครับ เอาแล้วครับ8-5ครับจ่าเชียนเปิด ลูกนี้ครับ โอ้โหพลาดแล้วครับลูกนี้ครับซุปเปอร์เทพลาดแล้วครับพลาด2 ครั้งแล้วครับ โอ้ จะได้แต้มไม่ได้แต้มครับเสียแต้มด้วยครับตอนนี้ครับ9-5ครับ ต้นเสิร์ฟครับจ่าเชียนเปิดง่ายมากครับลูกนี้ไม่น่ารอดนะครับหน้าเน็ตไปหนักๆครับโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ลงพื้นเสียงดังฟังชัดครับ ลูกตะกร้อแทบแตกครับลงพื้นแต่ละทีครับ ลูกใหม่ๆนี้เตะ
5-9
ลูกอ่อนไปเลยนะครับโอ้โห เตะหนักเหลือเกินครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ก็โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เกือบไม่ข้ามครับเตะใส่เน็ตพลิกข้าม เอาครับจ่าเชียนป๊อกเดียวไปหน้าเน็ตแล้วครับลูกนี้ไม่น่าเหลือแล้วครับไม่น่ารอดแล้วครับโอ้โหนู่นแล้วครับ เอาแล้วครับ จ่าเชียน ต้น เอ้ย
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห นู่นนะครับนั่งอยู่ฝั่งนู้นครับ
9-5
นั่งอยู่ฝั่งสาทรนู่นนะครับ อยู่ที่ป้านะครับ เอาละครับซุปเปอร์เท่โอ้โหเป๋ไปเป๋มายังอยู่ครับยังได้ครับ โอ้โหซุปเปอร์เท่เนี่ยครับ สวัสดีท่านที่มารับชมนะครับคนที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ
5-9
5-9ครับจ่าเชียนเสิร์ฟเอาละครับ เจเปิด เปิดมาต้นเตะแล้วครับลูกนี้ครับนี่แหละครับ ต้นสาทรครับ หรือว่าฉายาต้นพม่านะครับ เอาละครับ
9-5
9-5ครับ คู่นี้เตะกันนานนะครับล็อกกันไปครับ ซุปเปอร์เท่ครับลูกนี้ยากแล้วครับทำไงครับโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ปาดทุกจุดจริงๆครับกลางสนามก็ปาดครับ โอ้โหต้องบอกว่า โอ้โหสดสดมากครับต้องบอกว่าสดมากครับ
5-9
สดกว่าผักในสวนก็ซุปเปอร์เท่นะครับโอ้โหถือว่าสดมากครับ เอ้ย
9-5
โอ้ซุปเปอร์เท่ครับ สดกว่าผักในสวนนะครับอีกตอนนี้ครับต้องบอกว่าสดจริงๆครับเอาจ่าเชียนครับโอ้ จ่าเชียนกระโดดปาดเองครับพวกนี้ครับ โอ้ถือว่าเล่นลูกนี้พลาดแล้วครับ 10-5ครับต้นเสิร์ฟ เอาแล้วครับเสิร์ฟฝั่งนู้นถือว่ามีลูกเสือยากนะครับลูกนี้ไม่น่ารอดนะครับ11แล้วครับโอ้โห 11-5ครับฝั่งนู้นถือว่าลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟถือว่า เสิร์ฟได้ดีกว่านะครับถือว่าเสิร์ฟกดดันมากกว่านะครับ
11-5
นี่นะครับต้นเสิร์ฟดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่นี้นะสำหรับคู่นี้นะครับ
5 11
ไปติดตามต่อใน YouTube นะครับเดี๋ยวจะไปตัดต่อลง YouTube ต่อนะครับ โอ้โหครับ โอ้โห นี่นะครับเจ้าบ้านจะทำไงครับจะไล่ทันหรือเปล่าครับ6-11ครับ
6 11
6-11 จ่าเทียนเสิร์ฟ ต้นเปิดเอาครับเอาแล้วครับมองกันแล้วก็แก้ไขข้ามมาน่าจะเป็นแต้มนะครับ เอาละครับแต้มแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห ไม่เข้าใจกันครับ7-11ครับ เทียนเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปที่เดิมแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเตะโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับ11-7ครับ4แต้มครับ ฝั่งเจ้าบ้านจะล็อกอยู่หรือเปล่าครับฝั่งนู้นต้องการอีก2แต้มนะครับ เกม13มีดิวนะครับ
11 7
นี่นะครับ11-7ครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟมีผลครับเท่ยากนะครับตรงนี้ครับ ยากแล้วครับยากมากครับตรงนี้ครับโอ้โห โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ โอ้ ลูกเสิร์ฟครับแต้มเดียวเกมแล้วครับ
12 7
ฝั่งนู้นลูกเสิร์ฟจะกดดันมากกว่านะครับ12-7ต้นเสิร์ฟเอาแล้วครับเท่ครับ ลากเข้าไป ไปโอ้โหเกี่ยวไม่ติดครับ เอาแล้วครับ นี่นะครับ
7 12
โดพุทธประชายืน บอกเหลี่ยมครับว่าจะเสิร์ฟไปไหนเอาแล้วครับ8-12ครับ โดพุทธประชายืนคุมแล้วครับว่าจะเสิร์ฟให้เสิร์ฟไปไหนครับ8-12ครับ แต้มเดียวก็
8 12
เสียวได้นะครับอ๋อ โอ้โหลงครับตรงนี้ครับ
ดี
ถือว่าเตะดีครับเตะลงเส้นครับตรงนี้ครับ เอาละครับเจ้าบ้านจะล็อกถูหรือเปล่าครับ12-8ครับ
12 8
แต้มเดียวก็เสียวได้ครับ12-8ครับ ต้นเชิญครับ โอ้โหไม่ข้ามครับติดขอบขาวแต่ไม่พลิกข้ามนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ถ้าข้ามมาก็ น่าจะปิดเกมนะครับตรงนี้ครับถือว่าเสิร์ฟวัดเลยนะครับ
8 12
8-2อาเทียนเสิร์ฟ อ๋อครับเปิด ยกขึ้นมาต้นเตะไม่น่ารอดครับตรงนี้ครับโอ้โหเตะหนักเหลือเกินครับ
เปลี่ยนส่ง
ครับแต้มเดียวเกมครับ
12 8
ปิดเกมหรือเปล่าครับจะปิดเกมได้กว่าครับ12-8ครับ ต่อครับนี่ครับไม่น่าแล้วโอ้โหลูกนี้ถือว่าห่างครับโดนเกี่ยวแล้วครับ โดนเกี่ยวแล้วครับต้นทำไงครับตีหัวเอาแล้วครับโอ้โห ถือว่าจบเกมแล้วครับ13-8ครับเป็นฝั่งสาทรนะครับชนะ เจ้าสนามไปนะ